ข่าวอาชญากรรมวันนี้นะคะยังคงเป็นผลงานของชุดตำรวจ พี ซี ที ค่ะที่ยังคงเดินหน้านะคะจับกุมกลุ่มขบวนการเปิดเว็บพนันออนไลน์ซึ่งล่าสุดนะคะลงพื้นที่จังหวัดสมุทรปราการจับเครือข่ายขบวนการใหญ่ได้ค่ะพลตำรวจเอกดำรงศักดิ์กิติประภัสรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติสั่งการให้กวาดล้างอาชญากรรมทางเทคโนโลยีห้ากลุ่มโดยเฉพาะจับกุมบุคคลตามหมายจับรับจ้างเปิดบัญชีหรือบัญชีม้าและจับกุมปราบปรามการกระทำความผิดพนันออนไลน์และทายผลเกมอื่นๆอีกด้วยโดยเจ้าหน้าที่ตำรวจ พี ซี ที สืบทราบว่ามีกลุ่มคนร้ายร่วมกันเปิดเว็บพนันออนไลน์ซึ่งตั้งอยู่ในพื้นที่อำเภอพระประแดงจังหวัดสมุทรปราการจึงเปิดปฏิบัติการตรวจค้นหนึ่งเป้าหมายพบนายอานนท์กับพวกรวมสี่คนกำลังตอบแชทลูกค้าและทำธุรกรรมทางการเงินให้กับเว็บไซต์พนันออนไลน์ชื่อโตเกียว ศูนย์เก้าเก้า สล็อต ดอท คอม และมีเว็บไซต์ที่ให้บริการอีกสองเว็บจึงเข้าจับกุมผู้ต้องหาได้สามรายพร้อมของกลางหกรายการมูลค่าประมาณ หนึ่งแสนสี่หมื่น บาทพบยอดเงินหมุนเวียนกว่า ยี่สิบห้า ล้านบาทต่อเดือน
ก็อันนี้เป็นเว็บไซต์การพนันสองเว็บนะครับ ชื่อโตเกียว เก้าเก้าเก้า กับ เวกัสแปดแปดแปดสล็อตนะครับ
ครับ
เป็นเว็บไซต์ที่เอาไว้ปั่นสล็อตอย่างเดียวนะครับผมก็เริ่มเปิด
ปั่นก็คือ
ก็คือให้ให้คนเข้ามาเล่นสล็อตอย่างเดียวเกมอื่นครับผม
อ๋อปั่นเข้ามาเล่นเล่นจริงใช่ไหมไม่ได้ไม่ได้หลอกนะ
เล่นจริงครับ ไม่ได้หลอกครับก็เริ่มเปิดมาก็ประมาณตั้งแต่ต้นปีครับผมก็ก็
โอเค ต้นปีที่ผ่านมา
ฝากยอดเงินหมุนเวียนก็ตกประมาณตั้งแต่ทำมาก็ประมาณ ยี่สิบห้า ล้าน
เบื้องต้นแจ้งข้อกล่าวหาว่ากระทำความผิดฐานร่วมกันจัดให้มีการเล่นหรือทำอุบายล่อช่วยประกาศโฆษณาหรือชักชวนโดยทางตรงหรือทางอ้อมให้ผู้อื่นเข้ามาเล่นหรือเข้าพนันในการเล่นพนันทางสื่ออิเล็กทรอนิกส์โดยมิได้รับอนุญาตจากเจ้าพนักงานหากประชาชนพบเบาะแสการลักลอบเล่นการพนันออนไลน์หรือมีการกระทำผิดต่างๆแจ้งข้อมูลมาได้ที่สายด่วนสอทหนึ่งสี่สี่หนึ่งตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง หรือสายตรง ศูนย์ แปด หนึ่ง แปด หก หก สาม ศูนย์ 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 สำหรับผู้เสียหายสามารถแจ้งความผ่านระบบออนไลน์ได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท ไทยโพลิสออนไลน์ ดอท คอม